สวัสดีครับวันนี้เราทำโอกันนะครับวันนี้เรายกเครื่อง สองพันยี่สิบคันนี้ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้มีสภาวะน้ำดันเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนรื้อเครื่อง มานี่ครับเป็นเครื่องยนต์ Isuzu สี่ เจ สาม สองพันยี่สิบนะครับตัวนี้เป็น สามพัน สองพันยี่สิบ นะฮะ รหัสเขาคือ สี่ เจ สาม เดี๋ยวนี้เราทำการรื้อ อันนี้มาให้เราแก้เรื่องสภาวะน้ำดันครับรถยังไม่ เลขกิโลยังไม่เยอะ นี่นะ
ถ่ายถ่ายรูปผม ไม่ได้รู้นะ ไม่รู้ละหลักฐานอยู่ข้างหลังนู่นนะ มั่นใจอะไร
ครับตอนนี้ก็ รุมกันนะครับบรรดาช่าง เราจะมาดูวิธีรื้อกันไปพร้อมกันเลยนะครับ นะครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนนะฮะ วิธีการก็คือเราต้องตั้งตั้งสูบหนึ่งก่อนนะครับตั้งข้อเหวี่ยงสูบหนึ่งก่อนแล้วก็ล็อกเฟืองนะครับอย่าลืมล็อกเฟืองนะ ถ้าตัวนี้ยูโรโฟตบยากครับเฟืองมันฝืด นะครับแล้วเราก็ต้อง เราจะได้รู้เอ่อว่า mark ตั้งยังไงนะฮะแล้วก็ cam นะเขาตั้งมา กี่ feeler นะเราจะได้รู้ด้วยว่าครับรถมันเลขกิโลมันยังสดนะครับ ถือว่าเป็นการเรียนรู้สำหรับช่างมือใหม่นะฮะว่าถอดเอ่อรื้อเครื่องมาตั้งสูบหนึ่งก่อนล็อกเฟืองให้ดีนะฮะแต่ถ้าเป็นช่างรุ่นเก่าแล้วไม่จำเป็นนะฮะ อีซูก็มีนะฮะนี่นี่ฟองน้ำซับเสียงนะเดี๋ยวเราต้องดึงออกตอนประกอบนะครับเพราะไม่งั้นเอาไว้ปุ๊บเนี่ย มันจะซับน้ำมันเครื่องเสร็จปุ๊บ ตาน้ำพวกนี้จะผุหมดนะตาน้ำผุหมดเนี่ยนี่มันจะเกาะหมดเลยเดี๋ยวเราดึงออกเลยเนี่ย เดี๋ยวเราดึงออกเอาล้างมา นี่เป็นเฟืองซับนะครับอย่าลืมล็อกเฟืองเห็นไหมเราเอาน็อตเบอร์สิบร้อยเข้าไปยึดมันมีสามชั้นนะ จี เจ สาม นี่ร้อยนะครับร้อยน็อตร้อยน็อต แน่นไหมน็อตน็อตฝาสูบใหญ่
ไม่แน่นครับ
ไม่แน่นนะ น็อตฝาสูบอีซูก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบปอนด์ถึงเก้าสิบปอนด์แต่เดี๋ยวเราจะขยายน็อตใหม่หมดเลยนะครับให้อัดปอนด์ได้เยอะ ขึ้นน็อตไม่แน่นเลยนะ ก่อนที่จะมาหาช่างโหน่งลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนปั๊มน้ำวาล์วน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะทำการไล่เบื้องต้นด้วยตัวเองก่อนว่า น้ำมันดันจริงหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ ใช้ไปสองวันสามวันแล้วก็ ลูกค้าก็ตั้งใจเอามาช่างโหน่งแก้น้ำดันให้นะฮะก็ตอนนี้เดี๋ยวทำการรื้อไปพลางๆก่อนนะครับ มาดูครับนี่ก็เป็น น็อตฝาสูบของอีซูเดิมๆ standard โรงงานนะครับติดเดียว ฟุตเจ็ดสิบ อัดได้ประมาณเจ็ดสิบปอนด์ ช่างใหญ่ยกฝาสูบ เรามาเช็คกันเซ ข้ามตรงไหนใหญ่เอาผ้าเช็ดให้พี่หน่อยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะข้ามสูบไหน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเช็ดประเก็นก่อน อืม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้ามสูบไหนเอาเห็นแน่นอนเลยนี่ นี่ แล้วก็นี่ เสื้อสูบก็เป็น สี่ เจ เจ สาม ก็เหมือนยูโรโฟนะครับ สี่ เจ เจ หนึ่ง ตัว All New นั่นแหละ ผิดกันแค่ชุดฝาหน้าปั๊มโซล่านะครับ แล้วก็เป็นหลุมใหญ่ หลุมใหญ่เขาจะมีแบบอย่างนี้เลยนะนี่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  ก็จะเว้าสวยแล้วก็รุ่นนี้ทำไมไอระบายถึงออกเยอะนี่ครับนี่นี่นี่เขาขัดหยาบมานี่นี่นะ เห็นไหมนี่ครับนี่คือรถป้ายแดงโรงงานนะครับขัดหยาบมาไอระบายก็ไม่ต้องถามเลยออกเยอะแน่นอน ฝาสูบสวยกิ๊บเลย <coughs> เดี๋ยวอ่ะใหญ่เกณฑ์ออกยัง เอาเกณฑ์ออกเลย พรุ่งนี้เราทำการส่งเสื้อนะครับส่งฝาเข้าโรงกลึง นะครับอืมข้ามนี่ นี่ข้ามน้ำข้ามนี่ครับแอนกลาง นี่นะฮะ ทำการอัดน้ำฝาสูบแย่ผ้าเช็ดกระบอกสูบ อืมเสื้อแตกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ ผมด้วยตาเปล่าจะเห็นเลยว่าเสื้อสูบแตกแน่นอน โรคประจำตัวของ สี่ เจ สาม คือเสื้อสูบแตกตรงกลางระวังกระบอกสูบนะฮะ เห็นด้วยตาเปล่าแน่นอนนะฮะ นะฮะนี่นี่ ชี้ดูเลยนะนี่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 เสื้อสูบแตกครับล้านเปอร์เซ็นต์ งานมาอีกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ถึงการรื้อข้อเหวี่ยงแต่คันนี้ช่างหนุ่มฟันธงเลยนะครับว่าเสื้อสูบแตกแน่นอน เสื้อ ร้าวแน่นอนนะครับเพราะว่าโรคประจำตัวของ สี่ เจ สาม มันคือปัญหาของ เสื้อสูบร้าวนี่ไง เดี๋ยวจะช่างต้อมจะทำการดันลูกออกมานะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการรื้อนะอาจจะไม่ละเอียดมากหรอกเพราะว่ามันก็ทั่วๆไปนะครับ หรือปกติทั่วๆไปนะฮะก็วิธีการตั้ง mark หรือการเช็ครายละเอียดก่อนรื้อนะฮะและเวลารื้อเราก็ต้อง ตั้ง mark ดูความผิดปกติของเครื่องยนต์นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ คันนี้แก้น้ำดันนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการแก้ของช่างโหน่งว่าจะแก้เป็นลักษณะไหนนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ